ขนมสัมปันนีเรียกได้ว่าเป็นขนมไทยโบราณที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน และเป็นขนมมงคลที่นิยมนำไปใช้ในพิธีแต่งงาน มีบันทึกกล่าวว่าท้าวทองกีบม้าเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สัมปันนีเป็นขนมที่ทำจากแป้งมันนำไปคั่วในกระทะ คลุกเคล้ากับน้ำตาลและกะทิเคี่ยวยางมะตูม มีรสหวาน เนื้อสัมผัสละลายในปาก มีรูปร่างที่หลากหลายและสีสันที่สวยงาม นอกจากนี้ขนมสัมปันนียังมีความหมายว่าอันเป็นที่รัก เนื่องจากสมัยก่อนผู้หญิงจะทำเอาไว้ให้ฝ่ายชายที่ต้องออกไปรบปกป้องบ้านเมือง เอาไว้กินระหว่างทางให้หายคิดถึง เพราะผู้ที่ทานเข้าไปจะรู้สึกถึงกลิ่นหอมและความหวานจากขนมแสดงถึงความคิดถึงห่วงใย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำขนมสัมปันนีมีดังนี้ แป้งมัน 250 กรัม กะทิ 340 กรัม น้ำตาลทรายขาว 120 กรัม กระทะไฟฟ้า ไม้พาย พิมพ์สัมปันนี สีผสมอาหาร กลิ่นมะลิ วิธีการทำขนมสัมปันนีเริ่มจากชั่งแป้งจากนั้นคั่วแป้งให้สุกด้วยไฟอ่อนนานประมาณ 1 ชั่วโมงหรือแป้งสุก ระวังอย่าให้แป้งเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นำแป้งที่ได้แล้วพักไว้จากนั้นทำน้ำเชื่อมกะทิ ชั่งน้ำตาล กะทิ จากนั้นเติมสีผสมอาหารและกลิ่นมะลิ โดยเคี่ยวน้ำกะทิกับน้ำตาลด้วยไฟอ่อนจนเป็นยางเหนียวดังทิพย์จึงค่อยๆร่อนแป้งทีละน้อยลงในน้ำกะทิ นวดผสมให้เข้ากันและเริ่มมีความแข็ง อัดใส่พิมพ์ให้แน่นแล้วเคาะออก เพียงเท่านี้ก็ได้ขนมสัมปันนีแล้วค่ะ ผลการทดลอง กลุ่มที่ 1 และ 2 ตัวสัมปันนีใช้แป้งมันเพียงอย่างเดียวในการทำ เนื้อสัมผัสและลักษณะของขนมที่ได้จะไม่แตกต่างกันมากนัก เมื่อเทียบกับกลุ่ม 3 และ 4 ที่ใช้แป้งมันผสมกับแป้งข้าวโพดในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นั่นคือ มีความเป็นแตกเป็นผงแป้งแห้งๆ และละลายในปาก เมื่อรับประทานไปนานๆจะทำให้รู้สึกหิวน้ำ ทั้งนี้ขนมที่ผลิตจากแป้งมันสำปะหลังเพียงอย่างเดียวจะผลิตออกมาได้จำนวนที่มากกว่าขนมที่ผลิตจากแป้งผสม ต้นทุนและราคาขายต้นทุนรวมที่คำนวณได้คือ 166 บาท 50 สตางค์ ผลิตขนมได้ทั้งหมดจำนวน 43 ชิ้น ดังนั้นราคาต้นทุนต่อชิ้นจึงอยู่ที่ 3 บาท 90 สตางค์ กำหนดให้กำไรจากการขายต่อชิ้น 2 บาท 50 สตางค์ ดังนั้นจึงต้องราคาขายขนม 6 บาท 50 สตางค์ต่อชิ้น วิจารณ์ผลการทดลอง จากการที่นำแป้งไปคั่วบนกระทะด้วยไฟอ่อนจะทำให้แป้งสุกโดยไม่ผ่านน้ำหรือที่เรียกว่า dextrinization จะทำให้แป้งเกิดการ denature คุณสมบัติของแป้งเปลี่ยนแปลงไป แป้งที่ได้จะมีความสามารถในการละลายน้ำเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เมื่อรับประทานขนมสัมปันนีเข้าไปแป้งที่มีความสามารถในการละลายน้ำละลายในน้ำลาย ขนมจะดูดน้ำลายทำให้ภายในปากรู้สึกแห้ง เมื่อรับประทานขนมไปเรื่อยๆ จะทำให้รู้สึกหิวน้ำ แป้งเกิดการจับตัวกันได้จากน้ำเชื่อมกะทิที่ทำการเคี่ยวก่อนจะใส่แป้งลงไปจนสามารถปั้นเป็นก้อนและแป้งเกาะกันอยู่เป็นรูปร่างตามพิมพ์ขนมได้ สรุปผลการทดลอง ขนมสัมปันนีที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังมีเนื้อสัมผัสละลายในปาก แต่ขนมสัมปันนีที่มีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดมีความแตกเป็นผงแป้งแห้งๆ เมื่อรับประทานเข้าไปให้ความรู้สึกที่เคลือบลิ้น มีความฝืดคอเล็กน้อย มีต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่3บาท90 สตางค์ ควรขาย6บาท50 สตางค์เพื่อให้ได้กำไร2บาท50 สตางค์ตามที่กำหนด